สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเต็นท์ MadFox Super สาม P ที่มีขนาดนอนได้ถึง สาม คน กว้างอยู่ที่ หนึ่งเมตรแปดสิบห้า เซน ยาว สองเมตรสิบ เซนนะคะ สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มีลูกค้าหลายๆคนถามกันมานะคะว่านอนได้ สาม คนจริงๆไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือด้านในของเต็นท์นะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ที่นอน สี่ฟุตครึ่งเข้าไปดูค่ะ ว่าสูบเต็มแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ไงที่นอนลมเต็มแล้วนะคะ ก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะ กับที่นอน สี่ฟุตครึ่งนะคะ สำหรับนอน สอง คน แล้วก็ยังมีที่เหลือด้านข้างไว้เก็บของอีกด้วยค่ะ แล้วเราก็ส่งทีมงานไปทดลองนอนค่ะ ก็นอนได้สองคนเลยนะคะ รู้สึกว่าปลอดโปร่งสบายชิลๆเลยล่ะค่ะ สำหรับเต็นท์ MadFox Super สาม P ขึ้นชื่อว่าเต็นท์สามคน เดี๋ยวเราลองมานอนสามคนดูนะคะว่าจะนอนได้หรือเปล่านะ เป็นไงล่ะคะ นอนได้สามคนจริงๆด้วย ไม่เบียดกันด้วยล่ะค่ะ เต็นท์สามคนก็ต้องนอนได้สามคนแบบนี้สินะ แถมยังมีที่เหลือสำหรับวางของอีกด้วยค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับเต็นท์ MadFox Super สาม P เต็นท์ MadFox Super สาม P ของเราก็ยังมีประกันการกันน้ำให้อีกถึง สาม ปี และวัสดุอุปกรณ์เสียหายซ่อมฟรี ไม่มีระยะเวลาอีกด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบหรือสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน MadFox ของเราทุกสาขาเลยค่ะ จาดาปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปของเรานะคะ